ผู้ชมพูดถึงเรื่องซีรีส์ที่ตึงโคตรตึงที่สุดในช่องของผมนั่นก็น่าจะเป็น Skibidi Trash ไม่รู้ผมอ่านผิดปะนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับประวัติตัวละครก่อนที่มีชื่อแต่ละชื่อใน Skibidi ซีรีส์ของผมครับ กับฉบับถังขยะ อย่าที่โคตรเกรียนเกรียนเกรียนขอบคุณที่ทำให้ยอดวิวและไลค์ผมมันเยอะขนาดนี้ แล้วก็ติดตามกันให้ถึง 1,000 sub นะครับ ครับเอาละมาเริ่มกันตัวละครตัวแรกกันเลยสำหรับตัวแรกนั้นได้แก่ normal trash นะครับ ครับ เป็นถังขยะธรรมดานะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกตอนที่1ซึ่งปรากฏตัวมาตัวแรกในซีรีส์ภาคแรกของเราเลยครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนิดนึงนะครับ ครับ ปรากฏตัวมาแป๊บเดียวก็แค่นั้นแหละ ต่อมาตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Skibidi Trash Bug นะครับ มันเป็น Skibidi ที่เป็นตัว bug ที่โคตรหายนะเลยครับ เพราะว่าสามารถชนให้หัว Cover ทีนั้นหัวขาดได้เลยครับ ต่อมาตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Flying Giant Rocket Launcher Toss นะครับ เป็นตัวที่มีขนาดใหญ่มากๆมากปรากฏตัวตอนที่หนึ่งและจากไปในตอนที่สองนะครับ ครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของมันคือปล่อย missile ได้ครับ ครับ และต่อมาตัวสุดท้ายครับได้แก่ Builder Skibidi Toss นะครับ เป็นตัวนักสร้างครับ ตัวประกอบปรากฏตัวมาตอนแรกครับ ครับ เป็นตัวที่สามารถสร้างพวก Skibidi ถังขยะมาได้กันเยอะมากครับ ครับจากที่เราได้เห็นตัวอย่างที่มันสร้าง Skibidi ดาบคู่ครับ เอาล่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติผมออกเสียงคำผิดนั้นให้คุณคอมเมนต์ในคลิปครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือก็แชร์คลิปให้เพื่อนๆของคุณได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย